สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งและยังเป็นรุ่นท็อปสุดอีกด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะโฉมนี้ขายดีมากๆ เพราะราคาไม่ถึงล้านแล้วนั่นเองค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ TRD Sportivo นะคะ รุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อมาในปี สองพันสิบแปด กันเลยค่ะ และราคาบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ วันนี้เราขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ ตัวรถสีขาวหลังคา black top ช่วงล่าง TRD นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมนะคะ พรีวิวเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจใช่ไหมคะ และเดี๋ยวจูนะคะจะพาไปชมนะคะ ตัวรถจริงกันนะคะว่าภายนอกภายในนะคะออปชันนะคะจะเป็นยังไงบ้าง เพราะบอกเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะออปชันมาแบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยในการขับขี่นะคะ cruise control นะคะ หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ มาพร้อมกับระบบ Navigator แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะ ตัวรถได้ตัวรถสีขาวนะคะ พร้อมกับหลังคา black top บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหนนะคะในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะมองข้างหน้าก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นตัว TRD นั่นเองค่ะ ด้วยเอกลักษณ์ของเขานั่นเองค่ะ ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็น bi-beam แอล อี ดี แล้วนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับระบบนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆ ตัวรถคันนี้นะคะ อย่างที่แจ้งเบื้องต้นนะคะ จะเป็นตัวรถสีขาวนะคะ สีหายากมากๆเลยนะคะ มาเท่าไหร่ไม่พอขายนั่นเองค่ะ และรุ่น TRD นะคะ รุ่นนี้นะคะที่มองออกเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ แม็กนะคะจะเป็นแม็ก TRD ตรงรุ่นนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ เฉพาะรุ่น TRD เท่านั้นนะคะ มาในขอบ ยี่ สิบ นั่นเองค่ะ และยางนะคะจะได้ยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นของมิชลินนั่นเองค่ะ ให้ดูนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้ค เบ้าโช้คนะคะ จะเป็นของ ที อาร์ ดี นะคะ บอกเลยว่าช่วงล่างแน่นหนึบแน่นอนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมาก เรามาจัดโปรโมชั่นนะคะ เพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดได้รุ่นท็อปสุดนั่นเอง กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้ามสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีชายบันไดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมคิ้วกันสาดทั้งหมด สี่ จุดนะคะ และรุ่นท็อปสุดนะคะที่พลาดไม่ได้นะคะ เขาจะมีนะคะระบบ Smart Entry Keyless นะคะ กุญแจอยู่ในระยะนะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่เขาสามารถปลดล็อกรถนะคะ จากนิ้วมือแค่นี้ง่ายๆเลยนะคะ แต่ย้ำก่อนนะคะว่ากุญแจต้องอยู่ในระยะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อแล้วนั่นเองค่ะ ที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ คันนี้นะคะได้ระบบนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะ มีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กระยะมาให้เลยนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าใหม่มากนะคะกลิ่นนะคะใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆเลย เราใส่พรมเข้ารูปนะคะ อย่างดีให้ใหม่นะคะ ทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ บอกเลยว่าทำให้สวยนะคะ รถดูดีมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาเริ่มมาจากคันด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรถทุกคันในร้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันอื่นที่ร้านนะคะ ได้รับการตรวจเช็คนะคะ จาก One Two Car Inspection นะคะ ว่าได้รถสวยคุณภาพดีได้รถเกรด A แน่นอนค่ะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกันค่ะ และนี่นะคะจะเป็นภายในของ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี รุ่นท็อปสุดนะคะ ภายในเป็นเอกลักษณ์ค่ะ มาคุมโทนด้วยสีดำสลับกับหนังสีแดงนะคะ และกุญแจนะคะเป็นจะเป็นกุญแจทั้งหมด สอง ชุดนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะคะ นี่อันนี้จูนสตาร์ทรถแล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันแปดร้อย ซีซี เสียงเครื่องนี่เงียบมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยค่ะ เบาะด้านข้างนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสลับกับสีแดงนะคะ ตรงรุ่นเฉพาะ ที อาร์ ดี เท่านั้นเลยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้นะคะ และยังตกแต่งนะคะ ด้วยหนังสีแดงนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ คิ้วสีโครเมียมนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือลำโพง เจ บี แอล นะคะ ได้มาครบๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ ร่องรอยการขีดข่วนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้บอกเลยว่า ออปชั่นนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ระบบนำทาง Navigator นะคะ สามารถนะคะเชื่อมต่อนะคะ เอ่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลย เรดิโอมีให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองค่ะ มีนะคะ ยู เอส บี นะคะ power outlet ตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ยังได้ระบบนี่เลยนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เลือกตามการใช้งานของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติค่ะ มีระบบ Econ Mode นะคะ Power Mode มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าลูกค้านะคะ ดูแลดีนะคะ เครื่องเกียร์ธรรมชนะช่วงล่างดีมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนเคลื่อนเปลี่ยนโหมดได้หมดเลยค่ะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ด้านขวามือช่วยในการขับขี่มีระบบ cruise control ค่ะ ได้เกียร์ Paddle Shift นั่นเองค่ะ และระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นั่นเองค่ะ และสำหรับ Fortuner นะคะ เขาจะมีคู่มือมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คู่มือการใช้งานรถนะคะ เล่มใหม่ๆยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะระบบนำทางหรือ Navigator นั่นเองนะคะ และตัวรถคันนี้นะคะ สามารถนะคะ เชื่อมต่อระบบ T-Connect ได้แล้วนะคะ และเบาะห้องผู้โดยสารเช่นเดียวกันให้ดูเลยนะคะ คันนี้ใหม่มากค่ะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ เบาะยังแน่นยังตึงนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สลับกับสีแดงตัดเย็บด้วยแดงนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ สามารถนะคะติดตั้งนะคะคาร์ซีทนะคะสำหรับลูกเล็กนะคะ บ้านไหนนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะ และร้านเรานะคะที่พลาดไม่ได้เลยที่ให้ลูกค้าไปนะคะ ก็คือพรมเข้ารูปอย่างดีนั่นเองค่ะ เราสั่งตัดให้ใหม่นะคะ ทุกคันในร้านนะคะ เราใส่กันแบบนี้ไปเลยค่ะ ให้หนึ่งชุดนะคะสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ สะอาดมากๆเลยกลิ่นใหม่คันนี้ยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเพิ่มนะคะ ความเย็นพัดลมนะคะได้ด้วยนะคะ นี่จากด้านนี้ได้เลยนะคะ และนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ และโปรโมชั่นด้านหน้ากันค่ะ เริ่มมาจากคานด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกยังอยู่นะคะน็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับนะคะ แผ่นฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ ตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นตัวเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ธรรมทนะของเขานะคะ โคตรดีเยี่ยมเลยค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลย และเวลาปิดปิดง่ายมากค่ะ นี่แค่นี้วางแบบนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ท่านใดที่มี เจ็ด คนนะคะ ห้า คนได้หมดเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์นะคะ และยังได้รุ่นท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ และโปรโมชั่นอย่างที่บอกค่ะ เราเสนอขายเพียงแค่ เก้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสด ร้านเราก็ฟรี VAT ให้ฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะผ่อนเพียง หมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดเอาไปเลยถึง เจ็ด ปี แล้วบอกเลยนะว่าของแถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังกล้องหน้า หนึ่ง ตัวนะคะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีเต็ม และที่สำคัญนะคะ เรามีนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลกันไปเลยนะคะ ดูแลกันแบบยาวๆ เป็นครอบครัวร้านไลออนคาร์ของเราเลยนะคะ และท่านใดนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้ววิดีโอนี้นะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ แต่ไม่สะดวกมานะคะ สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะเรานะคะดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลย ผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บยังไม่สะดวกมารับรถนะคะ ทางร้านเราก็มีจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ และก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะคะ เราทำการล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ หรือลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้าน หรือคันอื่นๆที่ร้านของเรานะคะ search ใน Google Map ว่าร้านไลออนคาร์รถมือสอง เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย ร้านเราหาง่ายมากๆนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพียง ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะคะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆที่เข้ามาใหม่นะคะ และวันนี้จูนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ